สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับลูน่ารับหน้าที่สปอยภาพยนตร์ช่องดูอะไรดี ลูน่ามีหนังระทึกขวัญดราม่าเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟังกันค่ะ เมื่อแวมไพร์สองแม่ลูกถูกตามล่าจากทั้งมนุษย์และแวมไพร์ด้วยกัน พวกเธอจะต้องหนีอย่างระหกระเหิน เมื่อถึงเวลาที่เผชิญกับอันตราย แวมไพร์ผู้แม่สามารถทำทุกอย่างเพื่อปกป้องลูกของเธอได้ แม้กระทั่งต้องสละชีวิตอมตะของเธอเองก็ตาม สุดท้ายแล้ว พวกเธอจะสามารถรอดชีวิตต่อไปได้หรือไม่ ภาพยนตร์ที่จะนำมาสปอยนี้มีชื่อว่า Byzantium เข้าฉายในปี สองพันสิบสอง นะคะ แต่ก่อนที่จะไปรับฟังสปอยภาพยนตร์ ลูน่าขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง เรื่องราวเริ่มขึ้นมาที่เอเลนอร์ โดยเธอนั้นเป็นแวมไพร์ที่ใช้ชีวิตอยู่มานาน เธอมักจะเขียนบันทึกการมีชีวิตในการเป็นอมตะของเธอกับแม่ เพื่อระบายความรู้สึกที่อัดอั้นตันใจอยู่มานานกว่า สองร้อย ปีมาแล้ว ซึ่งแม่ของเธอนั้นก็เป็นแวมไพร์เหมือนกัน โดยที่เธอมักจะเขียนบันทึกและฉีกมันทิ้งไปกับสายลม แต่แล้วก็มีชายชราคนหนึ่งที่เก็บบันทึกได้ ก่อนที่จะอ่านข้อความนั้น แล้วชายชราก็ทราบผ่านกระดาษว่าเอเลนอร์นั้นทนทุกข์ทรมานมาอย่างยาวนาน เขาจึงตัดสินใจไปหาเอเลนอร์และบอกเล่าเรื่องราวทุกข์ระทมในใจของเขาให้เธอฟังเหมือนกัน ชายชาราเล่าว่าเขามีคนรัก แต่ความรักของเขาไม่สมหวัง เพราะว่าคนรักของเขาไปแต่งงานกับน้องชายของเขาเอง ทำให้ชายชาราจมปลักกับอดีตมายาวนาน และอยู่อย่างโดดเดี่ยวตลอดมา จนในวันนี้เขาขอให้เธอได้ปลดปล่อยเขาออกจากความเสียใจสักที เขาขอให้เอเลนอร์เห็นใจ เธอจึงช่วยเขาไม่ต้องทนทุกข์ทรมานอีกต่อไป เธอจึงเริ่มดูดเลือดเขาจนแห้งเหี่ยว และสิ้นลมหายใจไปในที่สุด แม่ของเอเลนอร์นั้นมีชื่อว่าคาร่า เธอมีอาชีพเป็นสาวบริการให้แขกพึงพอใจ แล้วในวันนี้เธอก็มีลูกค้า แต่ก็มีคนมาตามล่าเธออีกด้วย เธอได้วิ่งหนีเขา ส่วนเขาก็ตามไล่ล่าเธอจนจนมุม แล้วก็โดนจับตัวได้ โดยที่ผู้ชายคนนั้นมีชื่อว่าเวอร์เนอร์ เขาได้รับคำสั่งมาให้กำจัดเธอ คาร่าใช้กลอุบายหลอกล่อเวอร์เนอร์ให้ใจเย็นลง แล้วเข้ามาคุยกันก่อน แล้วเวอร์เนอร์ก็ยอมทำตามที่เธอขอ และเมื่อเวอร์เนอร์เผลอ คาร่าจึงอาศัยจังหวะนี้จัดการกับเวอร์เนอร์ซะ แล้วเมื่อเอเลนอร์กลับมาถึงบ้าน เธอก็ต้องตกใจมากที่แม่ของเธอลากศพผู้ชายเข้ามาในห้อง คาร่าบอกกับเธอว่าเราจะต้องหนีตอนนี้เลย แต่เอเลนอร์ไม่อยากไป คาร่าจึงบอกว่าพวกมันจะตามล่าเรานะ เราต้องรีบไปเดี๋ยวนี้ และพวกเธอก็ช่วยกันเอาน้ำมันมาราดเต็มห้อง แล้วก็จุดไฟเผาเพื่อทำลายหลักฐานซะ หลังจากนั้นทั้งสองคนก็ได้เดินทางออกไปจากเมืองนี้ และไปยังเมืองแห่งใหม่ ซึ่งเมืองแห่งใหม่นี้ พวกเธอเคยมาแล้ว และยังเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดอีกด้วย คาร่าบอกเอเลนอร์ว่าให้นั่งรออยู่ที่นี่ก่อน เดี๋ยวแม่จะไปหาเงินมาให้ แล้วจะหาที่พักให้ลูก โดยที่คาร่านั้นรักเอเลนอร์มาก จนทำให้เธอยอมทำทุกอย่าง แม้กระทั่งบริการผู้ชายเพื่อแลกเงินมาดูแลเอเลนอร์ เมื่อเอเลนอร์นั่งรอแม่นานมากขึ้นเรื่อยๆ จนเธอนั้นทนไม่ไหว เธอเดินไปเรื่อยๆจนมาถึงโรงแรมแห่งหนึ่ง เธอเดินเข้าไปและเห็นเปียโนวางไว้อยู่ เธอจึงเดินเข้าไปเล่นเพลงที่เธอชอบ และเพลงนี้มันก็เพราะมาก จนทำให้พนักงานชายคนหนึ่งเข้ามาดูเธอ โดยที่เขาชื่อว่าแฟรงค์ และเขาก็อยากจะพูดคุยกับเธอ แต่เธอกลับไม่อยากคุยกับเขา เธอจึงเดินหนีเขาออกมาทันที เพราะไม่อยากยุ่งเกี่ยวอะไรทั้งนั้น ส่วนทางด้านคาร่า ตอนนี้ได้แขก แล้วก็ต้องบริการผู้ชายคนหนึ่ง โดยที่เขานั้นมีชื่อว่าทาเล็บ แต่เขาก็บอกความตั้งใจของคาร่าว่า เขาไม่ได้ต้องการให้เธอทำอะไรแบบนั้น เขาแค่อยากมีเพื่อนคุยก็เท่านั้นเอง เพราะว่าเขาเพิ่งเสียแม่ของเขาไป และทำให้เขารู้สึกเสียใจเป็นอย่างมาก คาร่าก็รู้สึกเห็นใจคาเล็บ เธอได้ปลอบใจเขา แล้วก็ถามไปว่าคุณทำอาชีพอะไร คาเล็บก็บอกกับเธอว่าเขามีโรงแรมเก่าๆที่แม่ทิ้งไว้ให้ เมื่อคาร่าได้ยินดังนั้น เธอจึงบอกกับเขาไปว่าฉันเพิ่งเดินทางมาที่เมืองนี้ แล้วก็ยังไม่มีที่อยู่เลย เขาจึงชวนคาร่าให้ไปอยู่ด้วยกันกับเขา คาร่าจึงตอบตกลงไป แล้วก่อนที่จะไป เธอไม่ลืมที่จะไปหาลูกสาวของเธอ คาร่าบอกกับคาเล็บว่าเอเลนอร์คือน้องสาวของเธอ และพวกเขาก็พากันไปที่โรงแรมของคาเล็บ ส่วนเอเลนอร์ก็ได้เข้ามายังห้องพักของเธอ เธอได้ล้มตัวลงนอน และคิดถึงอดีตที่เธอเคยอยู่เมืองนี้ได้ เพราะเธอเกิดที่นี่ เธอได้นึกถึงตอนที่สมัยที่แม่ของเธอเล่าให้ฟังว่า ตอนที่แม่เป็นเด็กสาว และเก็บหอยตามชายทะเลเพื่อนำไปขายประทังชีวิต ได้มีผู้ชายคนหนึ่งขี่ม้ามาซื้อหอยของเธอ โดยที่เขานั้นมีชื่อว่าดาเวล โดยที่เขาได้มอบไข่มุกไว้ให้กับแม่ แต่แล้วก็มีชายอีกคนได้เข้ามาหาเธอ โดยที่เขานั้นมีชื่อว่ารูทเวน เขาได้เข้ามาตีสนิทกับเธอ แล้วก็ชวนเธอไปขี่ม้าเล่นด้วยกัน แม่จึงขี่ม้าไปกับผู้ชายคนนั้น หลังจากนั้นรูทเวนก็ได้พาแม่ไปยังสถานที่บริการ เขาเอาคาร่าไปขาย แล้วเขาก็สัญญากับเธอไปว่า เขาจะกลับมารับเธอ แม่จึงยอมอยู่ที่นั่นเพื่อรอเขากลับมา จนกระทั่งผ่านไป คาร่าก็ได้ให้กำเนิดลูก นั่นก็คือเอเลนอร์นั่นเอง แต่สถานบริการนั้นมีกฎห้ามเลี้ยงเด็ก และต้องกำจัดทิ้ง แต่ด้วยความรักที่คาร่ามีต่อลูก เธอเลยเลือกที่จะเก็บลูกสาวเอาไว้ เธอพาลูกไปยังสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้าที่อยู่ในเมือง จากนั้นเอเลนอร์ก็เติบโตขึ้นที่นั่น จนกระทั่งเธออายุได้สิบหกปี วันหนึ่งก็มีชายแปลกหน้าเข้ามา ขอเจอกับเธอ เขาได้ด่าเธอ จากนั้นก็ได้ข่มขืนเธอ แล้วก็ได้พรากความบริสุทธิ์ไปจากเธอ แถมยังเอาโรคร้ายมาปล่อยอีกด้วย โดยที่เขาคนนั้นก็คือรูธเวนนั่นเอง โดยที่ครั้งหนึ่งเขาได้ย่ำยีแม่ของเธอเอาไว้ แต่ตอนนี้เขาก็กลับมาทำกับเธอ และเมื่อคาร่ารู้ว่าลูกสาวสุดที่รักของเธอถูกทำร้าย เธอก็รีบวิ่งเข้าไปช่วยลูกทันที แต่ก็ไปไม่ทัน คาร่าโมโหมาก แล้วก็ได้ตัดสินใจฆ่ารูธเวนไปในทันที ส่วนทางด้านของเอเลนอร์ เธอก็เสียใจมาก เพราะว่าเธอนั้นถูกพรากความบริสุทธิ์ให้กับชายที่ไม่รู้จัก แถมยังเอาโรคมาติดเธออีกด้วย คาร่าจึงตัดสินใจพาเอเลนอร์ไปที่สถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งมันเป็นเกาะกลางทะเล แล้วถ้าใครเข้ามายังสถานที่แห่งนี้ก็จะกลายเป็นอมตะชั่วนิรันดร์ เธอเข้าไปในถ้ำแล้วก็ได้พบกับคนคนหนึ่งที่มีใบหน้าเหมือนเธอ แต่ว่าคนคนนี้ก็ดูเยือกเย็นมาก แล้วก็พูดกับเธอว่านี่คือจุดจบของเวลา แล้วก็เข้าไปจัดการกับเธอ จนทำให้เธอนั้นสะดุ้งขึ้นมา แล้วภาพก็ได้ตัดมาที่ชายสองคน เข้ามาที่โรงแรมที่ถูกไฟไหม้ โดยที่พวกเขาก็คือนักล่าที่ตามหาสองแม่ลูกนั่นเอง แล้วในตอนนี้พวกเขาก็รู้แล้วว่าสองคนแม่ลูกได้ย้ายไปอยู่ที่เมืองอื่น กลับมาในปัจจุบันเอเลนอร์ได้เดินมาในเมือง เธอได้มายังสถานรับเลี้ยงเด็กที่เธอเคยโตมา และในตอนนี้มันก็เปลี่ยนไปเป็นโรงเรียนเรียบร้อยแล้ว แต่ด้วยความที่เธอไม่ทันระวัง แล้วทำจักรยานล้มลงไปจนมีคนได้รับบาดเจ็บ โดยที่ชายคนนั้นมีชื่อว่าแฟรงค์ บาดแผลที่เขาได้รับบาดเจ็บนั้นทำให้เลือดไหลไม่หยุด แล้วเขาก็เดินโซซัดโซเซกลับบ้าน เอเลนอร์รู้สึกผิดมาก จึงได้นำจักรยานของเขาตามไปที่บ้านของเขาด้วย เมื่อมาถึงที่บ้าน แม่ของแฟรงก์ก็ตกใจเป็นอย่างมาก เธอรีบพาลูกไปหาหมอทันที เอเลนอร์ได้เห็นผ้าพันเลือดของแฟรงก์ตกอยู่ เธอก็อดใจไม่ไหว เอเลนอร์จึงหยิบผ้าผืนนั้นขึ้นมากิน ทางด้านคาร่า เธอยืนหาลูกค้าอยู่ข้างถนน เธอก็คิดว่าจะสร้างอาชีพเป็นหลักเป็นแหล่งให้กับสาวบริการทั้งหมด โดยที่จะนำโรงแรมของคาเล็บมาเป็นที่บริการ แล้วเธอก็ไปดูดเลือดพวกผู้ชายให้มาติดกับ แล้วก็จัดการดูดเลือดพวกนั้นซะ ส่วนเอเลนอร์ก็เป็นห่วงแฟรงค์ เธอได้มาเยี่ยมเขาที่โรงพยาบาล แม่ของแฟรงค์ได้เล่าว่า แฟรงค์เป็นโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาว เมื่อเขาได้รับบาดเจ็บ เขาจะเสียเลือดมากกว่าคนปกติ โดยในระหว่างที่เอเลนอร์ออกจากห้องของแฟรงค์ เธอก็ได้ยินเสียงหญิงชราคนหนึ่ง เรียกให้เธอช่วย เมื่อเธอได้เห็นหญิงชราคนนั้น เธอก็เกิดสงสารขึ้นมา เธอจึงเข้าไปช่วยหญิงชราคนนั้น โดยการดูดเลือดให้หญิงชราไปสบาย เมื่อเอเลนอร์มาถึงบ้าน เธอก็พบว่าที่นี่เต็มไปด้วยสาวๆมากมาย เธอรู้ได้ทันทีว่าแม่ของเธอพาสาวๆพวกนี้มาทำงาน แล้วเธอก็เอือมระอากับพฤติกรรมของแม่เต็มทนแล้ว เธอกับแม่จึงได้ทะเลาะกัน เธอไม่ชอบที่แม่ทำแบบนี้ แต่แม่ก็ให้เหตุผลว่าเพื่อความอยู่รอดของเรา แล้วก็ไม่มีอาชีพไหนที่แม่ทำได้ นอกจากงานนี้แล้ว ในเวลาต่อมาเอเลนอร์ได้ไปที่โรงเรียนเพื่อสมัครไปเรียนที่นั่น เธอได้พบกับแฟรงค์อีกครั้ง และในวันนี้ครูให้พวกนักเรียนได้เขียนประวัติตัวเองส่งเป็นการบ้าน เมื่อเอเลนอร์ได้ยินดังนั้น ก็อยากจะเขียนเรื่องราวของตัวเอง ให้คนที่เธอไว้ใจได้ รับรู้ว่าเธอนั้นคือแวมไพร์พอหลังเลิกเรียน เอเลนอร์ได้ไปเที่ยวกับแฟรงค์ที่ริมชายหาด แฟรงค์ได้บอกความในใจว่าเขานั้นชอบเธอ ส่วนในใจของเอเลนอร์ก็ชอบแฟรงค์เหมือนกัน แต่ก็ไม่อยากบอกเขาว่าแวมไพร์เห็นมนุษย์เป็นเพียงแค่อาหารเท่านั้น แต่เธอก็คิดจะเขียนความลับให้กับแฟรงค์ได้รู้ว่าเธอนั้นเป็นใคร เธอจึงเริ่มเขียนมันออกมา โดยเล่าเรื่องราวตอนที่เธอยังเป็นเด็ก ขณะนั้นแม่ของเธอได้ป่วยเป็นโรคปอดอักเสบ แม่ของเธอกำลังจะตาย แต่เธอก็ไม่อาจหยุดงานบริการที่ทำได้ ในคืนหนึ่ง รูทเวนกลับมาหาคาร่า แต่เขาก็ไม่ได้มาคนเดียว แต่เขากลับพาเหล่าทหารมากว่าสิบคน เขาบังคับให้คาร่าปรนเปรอทหารเหล่านั้น พอตกรุ่งเช้า เธอได้เห็นดาเวล ชายที่เธอเคยเห็นที่ริมชายหาด ที่เขาได้มอบไข่มุกให้กับเธอในครั้งก่อน เขาเข้ามาในห้องเพื่อจะตามหารูทเวน พร้อมกับให้เธอเปิดม่านเพื่อให้แสงเข้ามา ส่วนรูทเวนก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะแสงสว่างในห้อง แล้วเขาก็เริ่มโวยวาย เพราะเมื่อเขาได้เห็นดาเวล เพื่อนเก่าของเขามาหาก็ตกใจเป็นอย่างมาก เพราะเขาคิดว่าดาเวลนั้นตายไปแล้ว แถมในตอนนี้ดาเวลก็ยังหนุ่มเหมือนเดิม เขาดูไม่แก่ลงด้วยซ้ำ แล้วภาพก็ย้อนกลับไปดาเวลได้ป่วยเป็นโรคร้าย แล้วก็กำลังจะตาย เขาหาทุกวิถีทางที่จะทำให้ตัวเองนั้นอยู่รอด แต่แล้ววันหนึ่งก็มีชายสองคนเข้ามาหาเขา พร้อมกับมอบแผนที่ถ้ำศักดิ์สิทธิ์ให้กับเขา เขารับมันมาแล้วก็คิดว่ามันคือหนทางเดียวที่เขาจะรอดได้ ดาเวลได้ขอร้องรูทเวนให้พาเขาไปที่ถ้ำแห่งนั้น รูทเวลได้ไปส่งเพื่อน เพราะคิดว่านั่นคงเป็นคำขอครั้งสุดท้ายของคนที่ใกล้ตาย พวกเขาได้เดินทางไปยังถ้ำแห่งนั้น แต่ก็พบกับทางเข้าที่เป็นช่องเล็กๆ มันไม่เหมือนถ้ำเลย ดาเวลขอร้องให้รูทเวนไปตักน้ำให้กับเขา รูทเวนก็ทำตามคำขอของเพื่อน ดาเวลได้เดินเข้าไปในถ้ำคนเดียว พอเขาเข้าไปในถ้ำ เขาก็พบกับร่างของตนเองอีกคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้น แล้วชายคนนั้นดูเยือกเย็นมาก และบอกว่านี่คือจุดสิ้นสุดของเวลา แล้วก็จู่โจมด้วยการกัดคอเขา จนเขานอนแน่นิ่งไป รูทเวนที่เข้ามาพบกับดาเวล เขาก็คิดว่าดาเวลได้ตายไปแล้ว เพราะเขาไม่มีลมหายใจ รูทเวนจึงรีบถอดพวกแก้วแหวนเงินทองที่มีค่าของดาเวลไปทั้งหมด แล้วก็รีบหนีออกไปจากที่นั่นทันที แต่ในตอนนี้ดาเวลยังไม่ตาย แถมยังกลับมาหนุ่มแน่นอีกด้วย ตัดภาพกลับมาภายในห้องของโรงแรมในตอนนั้น ดาเวลที่เห็นรูทเวลเป็นเพื่อนเขา เขาก็ได้เล่าเรื่องถ้ำศักดิ์สิทธิ์ให้เพื่อนฟังว่าเขาเป็นอมตะได้อย่างไร และมอบแผนที่ให้กับรูทเวนและเดินจากไป โดยในขณะนั้นคาร่าที่ได้ยินก็คิดจะขโมยแผนที่ไป เพราะเธอนั้นกำลังจะตาย พอรูทเวนเผลอ เธอจึงเอาปืนมายิงที่ขาของรูทเวน เราก็รีบขโมยแผนที่ก่อนที่จะออกเดินทางไปยังถ้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งนั้นทันที เมื่อมาถึงเธอก็เข้าไปในถ้ำ แล้วเธอก็รู้สึกเหมือนว่าเธอได้เกิดใหม่ เธอกลายเป็นแวมไพร์ พอเธอฟื้นออกมาจากความตาย เธอก็เริ่มกระหายเลือด เธอจึงจัดการชาวประมงแล้วก็ดูดเลือดซะ ส่วนดาเวลที่รู้ว่าคาร่าขโมยแผนที่มาแล้ว ก็ได้กลายเป็นแวมไพร์สาว เขาได้พาเธอไปหาเวอร์เนอร์ เพื่อหวังจะให้เธอนั้นเข้ากลุ่มพาราดอน แต่ทว่าเวอร์เนอร์กลับไม่เห็นด้วย แล้วยังบอกว่าแวมไพร์ต้องเป็นผู้ชายเท่านั้น และต้องมีหน้ามีตาที่ดีและชาติตระกูลที่ดี แต่เธอเป็นผู้หญิงแล้วยังขายบริการอีก เพราะฉะนั้นเธอจึงถูกขับไล่ออกจากกลุ่ม จากนั้นคาร่าก็ได้เฝ้ามองลูกสาวของเธอเติบโตจนอายุ สิบหก ปีในคืนนั้น ขณะที่คาร่าจะมาเข้านอน ก็มีผู้ชายคนหนึ่งเข้ามาหาเอเลนอร์ที่โรงเรียน แล้วก็ได้ต่อว่าเธอ แล้วก็จัดการข่มขืนเธอ แถมยังนำโรคร้ายมาติดเธออีกด้วย คาร่าที่รู้ว่าผู้ชายคนนั้นกำลังจะเข้ามาทำร้ายลูกเธอ เธอจึงวิ่งเข้ามาช่วยลูกแต่ก็ไม่ทันแล้ว และเมื่อเธอรู้ว่าเป็นรูทเวน เธอจึงแค้นใจเป็นอย่างมาก แล้วก็เข้าไปฆ่าเขาทันที จากนั้นคาร่าก็พาเอเลนอร์ไปยังถ้ำศักดิ์สิทธิ์เพื่อให้เธอหายจากโรคร้าย นับจากนั้นมาเอเลนอร์ก็ได้กลายเป็นแวมไพร์เหมือนกับแม่ของเธอ แต่ด้วยความที่คาร่าทำผิดกฎ เพราะเธอนั้นเป็นแวมไพร์หญิง และยิ่งไปกว่านั้น เธอยังสร้างแวมไพร์อีกตัวหนึ่งที่เป็นผู้หญิงขึ้นมาอีก นั่นจึงผิดกฎ และทำให้กลุ่มพาราดอนไม่พอใจ ก่อนที่จะออกตามล่าพวกเธอ เพื่อที่จะกำจัดพวกเธอทิ้งซะ นับแต่นั้นมา พวกเธอจึงเร่ร่อนไม่มีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่ง เอเลนอร์ได้เขียนเรื่องราวของตนเองเสร็จแล้ว เธอก็มอบหนังสือเล่มนั้นให้กับแฟรงค์ได้อ่าน พอแฟรงค์ได้อ่าน เขาจึงมาหาเอเลนอร์ที่บ้าน แต่เขาได้เจอกับคาร่าแทน คาร่าที่รู้ว่าลูกสาวนั้นได้บอกความลับให้กับผู้อื่นฟังไปแล้ว แล้วถ้ามีใครรู้เรื่องนี้ ผู้นั้นจะต้องตาย คาร่าที่จะกำจัดแฟรงค์ทิ้ง แต่เอเลนอร์ไม่อยากให้แม่ทำแบบนั้น เธอจึงวิ่งไปที่ลิฟต์เพื่อที่จะไปบ้านของแฟรงค์ คาเล็บได้ห้ามคาร่าไว้ไม่ให้ตามลูกไป แต่คาร่าก็ไม่ฟัง เธอเผลอผลักคาเล็บตกไปในลิฟต์จนเสียชีวิต แล้วลิฟต์ก็ค้างทำให้เอเลนอร์นั้นถูกขังอยู่ในลิฟต์ คาร่าจึงได้โอกาสไปหาแฟรงค์ที่บ้านทันที พอมาถึงที่บ้านของแฟรงค์ เธอก็คิดจะกำจัดแฟรงค์ทิ้งซะ แต่ในขณะเดียวกันนั้น กลุ่มพาราดอนก็ได้รู้แล้วว่าสองแม่ลูกนั้นพักอยู่ที่ไหน พวกเขาก็รีบตรงไปที่บ้านของพวกเธอ พวกเขาไม่เจอคาร่า แต่เจอเอเลนอร์แทน พวกเขาจึงจับเอเลนอร์ไป แล้วโทรหาคาร่า เพื่อให้คาร่านั้นมามอบตัวซะ เมื่อคาร่ารู้ว่าลูกสาวตกอยู่ในอันตราย เธอจึงไม่ได้ลงมือฆ่าแฟรงค์ เธอจึงรีบมาช่วยลูก ระหว่างทางเธอถูกรถชน พวกเขาจับตัวเธอไว้ได้ แล้วคิดจะตัดหัวเธอทิ้ง แต่เธอก็ขอร้องว่าให้ปล่อยตัวลูกสาวของเธอ เพื่อแลกกับการที่เธอจะยอมสละชีวิตของตนเอง ขอให้ปล่อยลูกสาวของเธอไปซะ แต่พวกเขาไม่ได้รับปาก ดาเวลได้ง้างดาบขึ้นเพื่อจะตัดหัวของคาร่า แต่เขาก็ไม่ได้ทำแบบนั้น เขาเลือกไปตัดคอของพวกพาราดอนแทน และช่วยสองแม่ลูกเอาไว้ เพราะในใจนั้นเขายังคงชอบคาร่าอยู่ เมื่อสองแม่ลูกรอดตาย พวกเธอทั้งสองคนก็สวมกอดกันอย่างดีใจ หลังจากที่เรื่องราวจบลงไป คาร่าจึงยอมให้เอเลนอร์เป็นอิสระ เธอก็ไม่อยากผูกมัดลูกเอาไว้อีกต่อไปแล้ว และอยากให้ลูกได้ใช้ชีวิตเป็นของตัวเอง ส่วนตัวเธอนั้นก็ไปกับดาเวล ดาเวลขอให้เธออยู่เคียงข้างเขาตลอดไป คาร่าก็รับปากว่าจะอยู่เคียงข้างเขาตลอดไป ส่วนเอเลนอร์ได้รับอิสระจากแม่ เธอจึงรีบไปหาแฟรงค์ที่ป่วยหนัก และพาแฟรงค์ไปในถ้ำศักดิ์สิทธิ์ เพื่อให้เขานั้นหายจากโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาว และครองรักกันตราบชั่วนิรันดร์ และแล้วภาพยนตร์ก็จบลง เพื่อนๆรู้สึกอย่างไรกันบ้างคะ เป็นเรื่องแวมไพร์แม่ลูกที่แปลกดีค่ะ ฉีกจากเรื่องแวมไพร์อื่นๆที่ส่วนใหญ่ตัวละครหลักที่เป็นแวมไพร์จะต้องร่ำรวยมหาศาล มีชาติตระกูลดี แต่คาร่าคนเป็นแม่กลับยึดอาชีพขายบริการเพื่อเลี้ยงดูลูกสาว และทำทุกอย่างเพื่อที่จะปกป้องลูกของตัวเองเอาไว้ เรื่องราวไม่ได้บอกว่าเอเลนอร์เป็นลูกของใคร แต่ถ้าเป็นลูกของรูธเวน เขาก็เลวจริงๆ ที่ไปข่มขืนกระทำชำเราลูกสาวของตัวเองอีกด้วย สองแม่ลูกมีศัตรูรอบทิศเลย ตอนที่กลุ่มพาราดอนจะมาสังหารคาร่า ลูน่าลุ้นแทบแย่ แต่ก็กลายเป็นว่าดาเวลเลือกที่จะปกป้องพวกเธอ และทุกอย่างก็จบลงด้วยดี ยิ้มออกเลยค่ะ อ๋อ แล้วอีกอย่าง ลูน่าชอบถ้ำศักดิ์สิทธิ์นั่นจังเลยค่ะ รักษาหายทุกโรค และกลายเป็นอมตะ แต่ถึงจะบอกแบบนั้น ลูน่าก็ไม่อยากมีชีวิตอมตะหรอกนะคะ ถ้าต้องอยู่มาเป็น สองร้อย ปีแบบเอเลนอร์ มันคงจะน่าเบื่อแย่เลย เพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง เขียนคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ มาแลกเปลี่ยนให้พวกเราทีมงาน ได้อ่านความคิดของเพื่อนๆกันบ้างนะคะ สำหรับวันนี้ ลูน่าคงต้องขอลาไปก่อน โปรดกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเรื่องต่อไป ที่ทางทีมงานจะคัดสรรเป็นอย่างดีมาให้เพื่อนๆได้ฟังกันค่ะ ถ้าคุณคือแฟนพันธุ์แท้หนังหายาก คุณชอบดูหนังที่ลึกลับพิเศษกว่าใคร ขอเชิญทุกคนเข้าสู่โลกของช่องดูอะไรดี และที่แห่งความคลั่งไคล้ภาพยนตร์แบบสุดลิ่มทิ่มประตู รับชมเนื้อหาแบบจัดเต็ม ไม่ตัด ไม่เซ็นเซอร์ โหวตเรื่องราวที่คุณอยากดูด้วยตัวของคุณเอง หรือแม้กระทั่งรับชมภาพยนตร์นั้นๆแบบเต็มเรื่อง ผ่านทางห้องลับที่สร้างไว้สำหรับสมาชิกเท่านั้น จงเลือกระดับความคลั่งไคล้ของคุณ แล้วลุยไปกับพวกเรา ที่นี่ ช่องดูอะไรดี